สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องเจ้ตุ่มพารวยนะคะ โอ้ยไม่ได้มานานแล้วพี่น้อง มาดูฝรั่งปลูกฝรั่งเอาไว้ อันนี้ก็ปลูกทุเรียน กับฟักทองแล้วก็หญ้า โอ้ยนานแล้วไม่ได้มาดู ฟักทองใบใหญ่แล้วนี่งามมากเลยพี่น้องดูฟักทองงามงามดู โอ้ยสอนฟักทองพี่น้อง งามครับงามแน่ ติดลูกด้วยนะ ฟักทองงามๆดูยอด โอ้ยแกง ไม่ได้มานานเลยสวนฝรั่ง จะมาตัดหญ้าเกี่ยวหญ้าออกโอ้ยดูฟักทองพี่น้อง เป็นฟักทองงามๆนะคะ พี่น้อง งามมากเลย วันนี้พาชมฟักทองนะคะ อันนี้เราปลูกทุเรียนโคนทุเรียนเราก็เอาเมล็ดแตงโมเมล็ดฟักทองมาปลูกมาหยอดลงนะคะ พี่น้อง ได้งามแล้วค่ะฟักทอง โอ้ยดูใบฟักทองนี่ดิ อย่างงามเลยพี่น้องใบใหญ่เบ้อเร่อเบ้อร่าเลย งามมาก ติดแล้วลูกนึงจะได้กินไหมเนี่ย น่าจะโอเคอยู่นะ ขอบคุณนะคะทุกท่าน พามาชมฟักทองค่ะ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกเลิฟทุกคอมเมนต์ขอบคุณมากมาย ขอบคุณทุกน้ำใจไมตรีที่มอบให้นะคะ เฮงๆรวยๆปังๆกันทุกคนค่ะ ขอให้มีความสุขทุกคนนะคะ ขอบคุณมากมาย ขอบคุณทุกน้ำใจไมตรีที่แวะมานะคะ ชมฟักทองครับพี่น้อง ยอด อันนี้ไม่งามเท่าไหร่ เนี่ยอันงามอยู่ด้านนี้ นี่ติดลูกแล้วพี่น้อง